วันนี้รายการประวัติศาสตร์นอกตำราเราออกเดินทางจากสกายข้ามฝั่งแม่น้ำอิระวดีนะครับเพื่อเข้าสู่เขตเมืองอังวะซึ่งเป็นอดีตราชธานีของราชวงศ์พม่าถึง4ยุคด้วยกัน แล้วที่นี่เองครับก็มีร่องรอยของชาวอยุธยาให้เราสืบค้นได้ ปัจจุบันนั้นอังวะได้ถูกทิ้งร้างไปแล้วนะครับเพราะว่าเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่เมื่อวันที่ 22 มีนาคม 2382 ซากปรักหักพังที่เหลืออยู่นี่ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญนะครับในเขตมันดาเลย์ วัดยาดานาเป็นโบราณสถานที่ตั้งอยู่นอกเมืองโบราณอังวะนะครับ แม้ว่าจะเป็นวัดขนาดเล็กแต่ที่นี่ก็มีร่องรอยสถาปัตยกรรมผสมผสานระหว่างศิลปะอยุธยาและก็ศิลปะท้องถิ่นที่น่าชมทีเดียวครับ ลวดลายบนผนังวิหารด้านนอกที่ยังหลงเหลืออยู่นี้ก็มีลักษณะคล้ายกับลายพันธุ์พฤกษาหรือว่าลายเครือเถาที่คนไทยเราคุ้นเคยกันนะครับ ภายในวิหารที่มีเสาขนาดใหญ่แบบนี้นะครับทำให้รับน้ำหนักโครงสร้างของหลังคาได้ลักษณะเช่นนี้เองครับก็ทำให้นึกถึงสถาปัตยกรรมของวัดในอยุธยาแล้วก็ล้านนาหลายแห่งของไทยครับ ช่องหน้าต่างของวิหารเป็นสถาปัตยกรรมแบบอยุธยาตั้งแต่สมัยพระนารายณ์นะครับโดยช่องหน้าต่างโค้งนี้ก็ได้รับอิทธิพลมาจากเปอร์เซียครับ เรามากันที่วัดอีกแห่งหนึ่งนะครับนั่นก็คือวัดบากยาที่ยังมีร่องรอยศิลปะของชาวอยุธยาปรากฏอยู่อย่างเด่นชัดครับ วัดนี้สร้างเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2386 ตัวอาคารก็สร้างจากไม้สักทั้งหลังครับ จากภายนอกเราจะเห็นได้นะครับว่าวัดนี้ยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับสถาปัตยกรรมก็ก่อสร้างด้วยไม้ทั้งหลังรวมไปถึงหลังคาหน้าบันช่อฟ้ารวมถึงซุ้มประตูหน้าต่างก็ล้วนเป็นศิลปะแบบพม่าครับ ภายในมีเสาไม้จำนวนมากรองรับโครงสร้างของอาคารนะครับ แต่ว่าที่เสาไม้สักต้นมุมของอาคารนั้นถูกประดับด้วยรูปแกะสลักที่น่าสนใจทีเดียวครับ นี่คือภาพครุฑยุดนาคนะครับ เป็นคตินิยมของอยุธยาที่เปรียบกษัตริย์เหมือนกับพระวิษณุ แล้วก็มีครุฑเป็นพาหนะครับ ลักษณะพิเศษของรูปแกะสลักครุฑก็คือเครื่องแต่งองค์ที่ไม่ใช่ศิลปะพม่าทั้งหมด รวมทั้งยังมีชฎาสวมบนเศียรคล้ายกับศิลปะอยุธยาด้วย นักวิชาการบางคนเห็นว่าน่าจะเป็นผลงานของลูกหลานชาวอยุธยาในรุ่นหลังๆที่สืบทอดลวดลายการแกะสลักจากคนรุ่นก่อนๆนะครับ เนื่องจากเป็นวัดที่สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าพระคยีดอในปีพุทธศักราช 2377 หลังจากที่ชาวอยุธยาได้มาตั้งรกรากที่นี่นานถึง 67 ปีแล้ว ไม่ไกลจากอังวะนะครับ ที่นี่ก็คือทัศนียภาพอันงดงามของทะเลสาบตองตะมานแห่งเมืองอมรปุระ ซึ่งก็เป็นอดีตราชธานีอีกแห่งหนึ่งของพม่าครับ สะพานไม้อูเบงนั้นสร้างขึ้นเมื่อราวปีพุทธศักราช 2393 สร้างจากไม้สักที่เหลือจากการรื้อพระราชวังเก่ากรุงอังวะ เมื่อครั้งย้ายเมืองหลวงมายังอมรปุระนะครับ สะพานนี้ยาวประมาณ 1,200 เมตรนะครับ ทำให้เป็นสะพานไม้สักที่เก่าแก่แล้วก็ยาวที่สุดในโลกครับ สะพานอูเบงก็จะพาเราทอดข้ามทะเลสาบตองตะมานนะครับ ไปยังอีกด้านหนึ่งของทะเลสาบ ตรงนั้นเองแหละครับที่จะเป็นที่ตั้งของวัดเก่าแก่ของอมรปุระ วัดนี้มีชื่อว่าวัดเจ้าตอจีนะครับ สร้างขึ้นด้วยสถาปัตยกรรมแบบพม่า บริเวณประตูทางเข้าวิหาร 4 ด้าน ปรากฏภาพจิตรกรรมแสดงให้เห็นเรื่องราววิถีชีวิตของผู้คนในสมัยนั้นนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ อยู่ร่วมกันด้วยความหลากหลายของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีชาวอยุธยาของเรารวมอยู่ด้วยครับ ภาพจิตรกรรมบนผนังประตูด้านทิศตะวันออกของวิหารก็คือภาพขบวนแห่ของผู้คนเมื่อสัก 170 ปีก่อนนะครับ มองผิวเผินก็เหมือนขบวนแห่ทั่วไปแหละครับที่กำลังจะไปทำบุญที่วัดของชาวพม่า แต่ถ้าเรามองอย่างละเอียดนะครับจะพบได้ถึงความแตกต่าง อย่างเช่นผู้หญิงที่เดินอยู่กลางขบวนคนนี้นะครับเธอนุ่งผ้าถุงที่มีชายผ้าอยู่เหนือข้อเท้าครับและนี่เองครับก็คือการแต่งกายที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของชาวอยุธยาซึ่งแตกต่างจากหญิงชาวพม่าทั่วไปนะครับที่จะนุ่งผ้าถุงคลุมไปจนถึงข้อเท้าเสมอ ส่วนประตูทางด้านทิศใต้ก็ยังมีภาพจิตรกรรมของกลุ่มเด็กชายที่เชื่อว่าน่าจะเป็นลูกหลานของชาวอยุธยาครับนั่นก็เพราะทรงผมเปียจุกแกละของเด็กๆเป็นเครื่องยืนยันถึงอัตลักษณ์เฉพาะตัวของชาวอยุธยานั่นเองครับ